คิงคุยข่าวครับ 3 ธันวาคม 64 ครบจบรู้เรื่องตอนนี้ 10 โมง 13 นาที ประมาณสัก 20 กว่านาทีก่อนหน้านี้ใน Facebook ไพรวัลย์วรรณบุตรนะครับ ได้โพสต์ภาพ พระมหาไพรวัลย์ท่านเข้ากราบลาสิกขาบทนะฮะ ก็คือทำการสึกเรียบร้อยแล้วที่วัดสระเกศ โดยมีพระรุ่นพี่อย่างพระมหาสมปอง เข้าร่วมในพิธีสึกในครั้งนี้ด้วย หลังจากนั้นครับ อดีตพระมหาไพรวัลย์แห่งวัดสร้อยทองเนี่ยก็ได้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่ตอนนี้เป็นทิดไพรวัลย์แล้วนะครับ สวมเสื้อยืดขาว แล้วก็มีรูปการ์ตูนแมวปริศนาธรรม ปิดหู ปิดตา แล้วก็ปิดปาก รวมถึงนุ่งเหมือนผ้าสโลง หลังจากนั้นก็มีข้อความแคปชั่นโพสต์รูปภาพบอกว่าเริ่มจุดจุดจุด ตอนนี้เบื้องต้นทราบว่าหลังจากที่สึกเรียบร้อยแล้วเนี่ยอดีตพระมหาไพรวัลย์ไปเฝ้าโยมแม่อยู่นะครับ จากนี้ไปเส้นทางชีวิตของทิดไพรวัลย์เมื่อเข้าสู่ที่เป็นโลกของทั่วๆไปจะเป็นอย่างไร ก็เดี๋ยวรอติดตามนะฮะ แต่เบื้องต้นก็จะมีบรรดาศิษยานุศิษย์ที่เคยนับถือก่อนหน้านี้รวมถึงบรรดา FC ทั้งหลายไปร่วมให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก อนุโมทนาธรรมกับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทิดไพรวัลย์ต่อไปครับ